สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการขยายต้นกวักมหามงคล กวักมหามงคล ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลของ บ้าน เพื่อการทำการค้าให้เจริญรุ่งเรือง มันเป็นความเชื่อของโบราณครับ ทุกคนปลูกแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองจริงครับ เพราะพิสูจน์มาแล้วจาก บรรพบุรุษของเรานะครับ หรือว่าเราจะปลูก ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ปลูกเพื่อดูดซับความชื้น ดูดซับความไม่ดี จากในบ้านได้ครับ ลักษณะของใบกวักมหามงคล ก้านจะสีขาว เนี่ยครับ สีขาวสวยเรียวนะครับ ก้านใบด้านในจะสีแดงนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นสีแดง สวยงามนะครับ ส่วนใบก็จะเป็นลายขาว เขียว สวยงาม ใบใหญ่เรียวนะครับผม ตรงนี้ นี่การขยายพันธุ์กวักมหามงคลนี้ก็ไม่ยากครับ เตรียมวัสดุที่เราเตรียมไว้แล้วก็คือ ดิน ที่เราใส่ กระถางที่เป็นวัสดุเหลือใช้ก็คือขวดน้ำในบ้านเรา นะฮะ มาตัดให้รูปทรงปากทรงสวยงามหน่อยหนึ่ง ให้ดูดีนะครับ แล้วก็ใส่ดินเข้าไป ดินที่เราซื้อตามท้องตลาดเนี่ย แล้วก็มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินปุ๋ยคอก กากมะพร้าวด้วยอย่างเงี้ยครับผสมรวมกัน แต่หลังจากนั้นเราก็ดินที่เราเตรียมแล้วเราก็จกรูให้ จกดินให้เป็นรูนะครับจกดินให้เป็นรู หลังจากนั้นเราก็ปลูกลงไปเนี่ยครับปลูกไม่ยากครับปลูกไม่ยาก สำหรับ ก่อนที่จะปลูกเราก็ต้องตัดให้เป็นปากฉลามนิดนึงเพื่อ ป้องกันไม่ให้รากเน่าไม่ให้น้ำตกขัง ตัดเหนือข้อนะครับเนี่ยเหนือข้อมีข้ออยู่นี่ครับตัดให้เหนือข้อไว้นะครับ ตัดให้เหนือข้อไว้พอปักปั๊บเราก็เสียบลงไป เสียบปั๊บกดให้แน่น นะครับกดให้แน่น กดให้แน่น แล้วเราก็รดน้ำให้พอชื้น นะรดน้ำเข้าไปนะครับให้พอชื้น เนี่ยครับ ปลูกไว้ พืชตัวนี้เป็นพืชที่ชอบความชื้น ชอบอยู่ในร่ม ไม่ชอบน้ำมากนะฮะ เราก็จะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละประมาณ3 ครั้งถึง4 ครั้ง เพื่อไม่ให้ชื้นมาก ใบก็จะออกมาสวยงามนะครับใบก็จะออกมาสวยงาม นะ ใบจะบานสวยงามปังอย่างเงี้ยฮะ ก็ปลูกไว้ประมาณสัก 25-30 วันรากก็จะเริ่มออกรากเริ่มออกปั๊บก็จะมองเห็น หลังจากนั้นเราก็เอาไปปลูกในกระถาง ใบใหญ่ประมาณ ปากกระถางประมาณ6 นิ้วเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไว้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้ทางเบอร์โทร ทางไลน์แล้วก็ทางข้อความได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ จะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านถึงบ้านเลยครับ